วันนี้วันหยุดฉันได้ไปเที่ยวป่าดีใจดีใจจังไปกับพ่อกับแม่นับสัตว์ในป่าสนุกสนุกจริงๆวันนี้วันหยุดฉันได้ไปเที่ยวป่า
เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าที่สดใส ในบ้านของน้องส้ม คุณพ่อและคุณแม่ปรึกษาหารือกัน เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดแล้ว
อ๋อ ลูกส้มจ๊ะ พรุ่งนี้พ่อจะพาลูกส้มไปเที่ยวในป่า ลูกว่ายังไงจ๊ะ
จริงๆนะคะคุณพ่อขา
อืม
พ่อก็ไม่โกหกลูกหรอกจ้า
งั้นลูกจะรีบไปจัดเสื้อผ้านะคะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ลูก ลูกไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอก ลูกส้ม แต่พ่อน่ะมีข้อแม้ว่าหากลูกส้มเจอสัตว์อะไร ลูกจะต้องนับจำนวนสัตว์ต่างๆเหล่านั้นให้พ่อฟังทุกครั้งนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณพ่อขา ได้เลย
และแล้วส้มก็รีบเข้าไปที่ห้องของตัวเองนำกระเป๋ามาใส่เสื้อผ้าแล้วคิดในใจว่า
พรุ่งนี้ส้มจะได้ไปพบกับสัตว์ต่างๆแล้ว <laughs> เย้ เช้าแล้วเหรอเนี่ยรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆดีกว่า
วันนี้ลูกตื่นเช้าจังจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ ถ้าคุณพ่อพาส้มไปเที่ยวบ่อยๆ ส้มจะตื่นแต่เช้าดีไหมคะ
เราไปกันเถอะจ้ะเดี๋ยวจะสายนะ
ค่ะ
การเดินทางพักผ่อนของครอบครัวน้องส้มก็เริ่มต้น
ท่องเที่ยวไปแสนไกลพวกเราไปกันเพลินสุขกันจริงพวกเราที่ได้มาเที่ยวกัน สิ่งดีๆในโลกนี้เป็นของพวกเราทั้งนั้น ธรรมชาติสวยงามที่สุด ท่องเที่ยวไปแสนไกลพวกเราไปกันเพลินสุขกันจริงพวกเราที่ได้มาเที่ยวกัน สิ่งงามๆที่เราเห็นเป็นของเราหมดทั้งนั้น ธรรมชาติที่มีคุณค่า
นั่นบรรดาเหล่าสัตว์และนั่นก็น้ำตกมีฝูงนกบินเฉียงพ้นไป มีภูเขาสูงใหญ่ให้ร่มเงากันแดดต้นไม้งามใหญ่เต็มป่าดง
ท่องเที่ยวไปแสนไกลพวกเราไปกันเพลินสุขกันจริงพวกเราที่ได้มาเที่ยวกัน สิ่งสวยงามมีทั้งนั้นทุกที่ในโลกนี้ ธรรมชาติงดงามยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปแสนไกลพวกเราไปกันเพลินสุขกันจริงพวกเราที่ได้มาเที่ยวกัน สิ่งดีๆในโลกนี้เป็นของพวกเราทั้งนั้น ธรรมชาติสวยงามที่สุด ท่องเที่ยวไปแสนไกลพวกเราไปกันเพลินสุขกันจริงพวกเราที่ได้มา เที่ยวกัน สิ่งงามๆที่เราเห็นเป็นของเราหมดทั้งนั้น ธรรมชาติที่มีคุณค่า
นั่นบรรดาเหล่าสัตว์และนั่นก็น้ำตกมีฝูงนกบินเฉียงพ้นไป มีภูเขาสูงใหญ่ให้ร่มเงากันแดดต้นไม้งามใหญ่เต็มป่าดง
ท่องเที่ยวไปแสนไกลพวกเราไปกันเพลินสุขกันจริงพวกเราที่ได้มาเที่ยวกันสิ่งสวยงามมีทั้งนั้นทุกที่ในโลกนี้ธรรมชาติงดงามยิ่งใหญ่
เมื่อครอบครัวน้องส้มมาถึงที่หมาย ก็เริ่มออกเดินทางเข้าไปในป่า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ส้มได้ยินเสียงช้างร้องไหมลูก ช้างคงจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละ
อยู่นั่นไงจ๊ะ แต่มีกี่ตัวกันล่ะ ส้มรู้ไหมจ๊ะ
อ๋อ กี่ตัวนะ หนูรู้ค่ะแม่หนึ่งตัวยังไงล่ะคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะส้ม เราโยนกล้วยที่เตรียมไว้ให้ช้างกิน แล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะจ๊ะ
อืม นี่
น้องๆ คะ ส้มพบช้างเพียงหนึ่งตัว แล้วส้มก็ตอบถูก เราไปดูกันว่า เลขหนึ่งนี้เขียนอย่างไร 1
นั่นตัวอะไรคะคุณพ่อคะ
อ๋อสัตว์ประเภทนี้เขาเรียกว่ากวางนะลูก
โอ้ ส้มจะนับว่ามีกวางกี่ตัว
อืม
เอ๊ะ ฮะ 1 2คุณพ่อคะกวางมีทั้งหมด2ตัว
อืม ถูกต้องแล้วล่ะลูก ลูกเก่งมากจ้ะ งั้นเราเดินกันต่อนะ ไปกันเถอะลูกไป
น้องๆ คะ น้องส้มนับกวางได้2ตัว น้องๆ ลองเขียนเลข2ดูสิคะ2
คุณแม่คะน้ำตกสวยจังเลยค่ะ
โอ้โห สวยจังเลยจ้ะแม่ไม่ค่อยได้มาพักผ่อนแบบนี้มานานแล้วนะ
เอ๊ะลูกส้มดูโน่นสิจ๊ะ มีผีเสื้อบินไปมาด้วย
ว้าว เดี๋ยวส้มขอนับก่อนนะคะ1 2 3สวยจังเลยค่ะคุณพ่อ คุณพ่อขาผีเสื้อมี3ตัวค่ะ
อืม เก่งจังเลยลูกพ่อ ถ้าลูกเรียนหนังสือให้เก่งๆพ่อจะพามาเที่ยวบ่อยๆดีไหมจ๊ะ
ดีมากเลยค่ะคุณพ่อค่ะ
งั้นเราเดินทางกันต่อดีกว่านะจ๊ะ น้องๆ คะ น้องส้มตอบถูกอีกแล้ว ผีเสื้อทั้งหมดมี3ตัว คุณพ่อน้องส้มก็รับปากว่าถ้าน้องส้มเรียนเก่ง จะพาน้องส้มไปเที่ยวบ่อยๆแล้วน้องๆ
รอด้วยค่ะคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ
ล่ะคะ เรียนให้เก่งๆ นะคะ คุณพ่อของน้องๆ จะได้พาไปเที่ยวบ่อยๆ คราวนี้เราไปดูการเขียนเลข3กันดีกว่าค่ะ 3
ฮะ โอ้
พ่อจ๋านั่นตัวยีราฟหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะแม่ เราเข้าไปดูกันดีกว่านะ
ส้มลองนับดูนะคะคุณพ่อ 1 2 3 4 5ส้มรู้แล้วค่ะคุณพ่อยีราฟมีทั้งหมด4ตัวค่ะ
อืม
เก่งมากจ้ะมาหาแม่มาหิวข้าวหรือยังจ๊ะแม่จะให้ขนมปังส้มทานนะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ เราไปต่อกันดีกว่าค่ะคุณพ่อส้มอยากนับเลขต่อแล้วอยากจะรู้จังว่าจะเจอสัตว์อะไรอีกบ้างอะค่ะ
งั้นเราไปกันเถอะลูกไป
ค่ะ
น้องๆ คะ น้องส้มก็เจอยีราฟอีก4ตัว เราไปดูวิธีการเขียนเลข4กันดีกว่าค่ะ4
เอ๊ะ ได้ยินไหมลูกพ่อว่าพ่อได้ยินเสียงนกอยู่ใกล้
พ่อคะหนูก็ได้ยินเหมือนกันค่ะ
นั่นไงจ๊ะพ่อบนกิ่งไม้เห็นไหมมีนกอยู่หลายตัวเลย
ๆหืม
ไหนคะคุณแม่ ขอส้มดูหน่อยนะ 1 2 3 4 5ใช่แล้วค่ะ ข้างบนมีนกอยู่5 ตัวถูกไหมคะคุณพ่อคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ฮะ พ่อคะสงสัยดูแฟนพันธุ์แท้มากไปหรือเปล่าคะ
น้องๆ คะ น้องส้มนับนกได้5ตัว เราไปดูว่าเลข5เขียนอย่างไรดีกว่าค่ะ5
เออ อืม รู้สึกหิวแล้วล่ะ ท้องร้องแล้ว อ้อ
อืม
เดี๋ยวนะ
<laughs>
เรามีเอ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
มันเอาไปแล้ว
คุณแม่คะสัตว์อะไรคะทำไมเคลื่อนไหวเร็วจัง
อ๋อ นั่นเป็นลิงจ้ะ ลิงจะชอบห้อยโหนอย่างนี้ล่ะ
ฮะ โอ้1 2 3 4 5 6 โอ้โห ฮะ มีตั้ง6 ตัวเลยนะ
ถูกต้องจ้ะลูก เอ๊ะ ฝนตกแล้ว เราไปหาที่หลบฝนกันก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
น้องๆ คะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
น้องส้มต้องไปหลบฝนก่อนนะคะ แต่น้องส้มก็นับลิงได้6ตัว เราไปดูการเขียนดีกว่าค่ะ6
อืม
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 ฮะ อะฮะ
อืม
ได้แล้วละ
โอ้
สว่างแล้วล่ะลูก
อืม ฮะ อืม ฮะ พ่อขานั่นอะไรอะคะ ฮะ
นั่นค้างคาวจะส้ม
ฮะค่ะส้มรู้แล้วค่ะคุณพ่อส้มจะนับให้ดู1 2 3 4 5 6 ฮะ 7 ฮะ ทั้งหมดมีอยู่7ตัวค่ะ
เก่งมากใช่แล้วล่ะลูกที่นี่มีค้างคาวทั้งหมด7ตัว ตอนนี้ข้างนอกฝนหยุดแล้ว เราออกไปข้างนอกดีกว่านะจ๊ะ
น้องๆ คะ คราวนี้น้องส้มนับค้างคาวได้7ตัว เราไปดูการเขียนเลข7กันดีกว่าค่ะ7
เอ๊ะ
หืม
ฮะ โอ้ คุณพ่อคะ นั่นคือหมูหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้ะลูกแต่หมูเนี่ยมีเขี้ยวออกมาเขาเรียกกันว่าหมูป่า
1 2 3 4 5 6 7 8 ฮะ โอ้โห มีหมูป่าตั้ง8 ตัวเชียว
เก่งมากถูกต้องแล้วล่ะลูกส้ม
ว้า
ทั้งหมดมีหมูป่า8ตัวเราไปต่อกันเถอะเดี๋ยวจะค่ำมืดแล้ว
ว
น้องๆ คะ น้องส้ม คราวนี้นับหมูป่าได้อีก8ตัว เราไปดูการเขียนเลข8กันดีกว่าค่ะ8
อืม อะไรลูก
ส้มจ๊ะ ดูฝูงนกยูงสิจ๊ะ
แม่คะนกยูงกางปีกสวยจังเลยค่ะ
ไม่ใช่จ้ะลูก นกยูงกำลังแผนหางต่างหากละจ๊ะ ลูกส้มลองเข้าไปนับดูสิจ๊ะ
อ้าวแล้วคะส้มดูไม่ออกเลยส้มจะเข้าไปนับเดี๋ยวนี้แหละค่ะเดี๋ยวส้มมา 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 5 5มีนกยูงทั้งหมด9 ตัวค่ะคุณพ่อ
ใช่แล้วลูกเก่งมากลูกส้ม
ส้มนับฝูงนกยูงได้9ตัว เราไปดูว่าเลข9เขียนอย่างไร 9
เอ๊ะ นั่นอะไรพ่อมองไม่ค่อยชัด
คุณพ่อคะนั่นฝูงอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้อง เอากล้องส่องดูนะลูก นี่ไง อ๋อเห็นแล้วล่ะ นั่นน่ะเป็นฝูงแรดส้มลองนับดูสิลูกว่ามีกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮะ ว้าว แรดมีทั้งหมด10 ตัวค่ะคุณพ่อ
ลูกเก่งมากจ้ะลูกส้ม ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่านะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นทาง ถ้าลูกเรียนเก่งๆ พ่อจะพามาเที่ยวอีก ดีไหมจ๊ะลูกส้ม
ค่ะคุณพ่อ ส้มรักคุณพ่อและคุณแม่ที่สุดเลย และส้มก็จะเป็นเด็กดี และก็ขยันเรียนด้วยค่ะ
อืม <laughs>
น้องๆ คะ ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ส้มส่องกล้องทางไกลแล้ว นับแรดได้10ตัว เราไปดูการเขียนเลข10กันดีกว่าค่ะ10น้องๆทุกคนคงสนุกกับการเดินทางท่องป่ากับครอบครัวของน้องส้มแล้วนะคะ และคงได้รับความรู้กับตัวเลขที่น้องส้มนับให้คุณพ่อฟัง น้องๆคงเหนื่อยกันแล้ว เราไปฟังเพลงสบายๆกันดีกว่าค่ะ
วันนี้วันหยุดฉันได้ไปเที่ยวป่าดีใจดีใจจัง ไปกับพ่อกับแม่นับสัตว์ในป่าสนุกสนุกจริงๆ วันนี้วันหยุดฉันได้ไปเที่ยวป่าดีใจดีใจจัง ไปกับพ่อกับแม่นับสัตว์ในป่าสนุกสนุกจริงๆ เจอช้างตัวโตอยู่ไกลตัวหนึ่งและกวางสองตัวมีเขาสวยงามผีเสื้อบินมาไกลไกลน้ำตกผีเสื้อมีสามตัว1 2 3 3ค่ะ ยีราฟคอยาวมีอยู่สี่ตัวนกร้องนางดังห้าตัวในรังอันนั้นตัวอะไรลิงวิ่งเข้ามาหกตัวย่างกินกล้วย1 2 3 4 5 6นับได้หกค่ะวันนี้วันหยุฉันได้ไปเที่ยวป่าดีใจดีใจจังไปกับพ่อกับแม่นับสัตว์ในป่าสนุกสนุกจริงๆ
วันนี้
หอยหัวเจ็ดตัวเรียกจากคางค่ะโอ้ยหมูแก้วยาแปดตัวกลมกลมนกยุงรำแพนกลางหางสวยงามนกยุงมีเก้าตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9จากกลับและสิอินโนไกลไกลพวกเขาตัวอะไรที่เดินเข้ามา
อ๋อนั่นคือแรดไงกี่ตัวนับสิ
แรดนั่นมี10 ตัว
เก่งลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10วันนี้วันหยุดฉันได้ไปเที่ยวป่าดีใจดีใจจังไปกับพ่อกับแม่นับสัตว์ในป่าสนุกสนุกจริงๆวันนี้วันหยุดฉันได้ไปเที่ยวป่าดีใจดีใจจังไปกับพ่อกับแม่นับสัตว์ในป่าสนุกสนุกจริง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 